ผมเอชยามิชัยมาทั้งทีนะครับ มีโปรดีๆมาฝากกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ แต่ก่อนที่จะบอกโปรนะ ต้องบอกก่อนว่าเรามีแพ็กเกจใหม่เลยนะครับ ที่อยากนำเหนอจริง ๆ เลยนะ คุณพ่อคุณแม่นะสำหรับแฟนๆแจ่มใสนะ ที่เคยได้ไปจะเป็นแพ็กเกจที่เป็นกระป๋องอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้นะ เรามีแพ็กเกจใหม่ ๆ แบบนี้นะครับห่อใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ ปริมาณครับห่อแต่พ่อไม่ขึ้นราคา บอกเลยว่าพ่อไม่ขึ้นราคา พ่อยังขายราคาเดิมนะครับ คุณแม่คุณพ่อจ๋าแต่เอามาแถมให้ในวันนี้จัดโปรสุดคุ้มให้กันเลยดีกว่านะคะ ในวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเติมคอลลาเจนนะครับผมแนะนำจริงๆ ใครกำลังมองหาคอลลาเจนดีๆ สักตัวหนึ่งผมผ่านมาเยอะมากๆเลยครับ แต่ทำไมผมต้องมาจบที่คอลลาเจนรังนกแจ่มใส เพราะเขามีทั้งคอลลาเจน type 2 และคอลลาเจนไตรเปปไทด์อยู่ในห่อนี้นะครับแล้วก็ยังมีรังนกแท้ๆใส่เข้าไปอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณเอ้ยมันจะช่วยเสริมสมรรถภาพมากๆเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับพี่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ผมจัดราคาดีมากนะ อันนี้พูดจริง ๆ ว่าดีมาก คุณจ่ายเพียงแค่ 750 บาท
ได้อะไรบ้าง
คุณจะได้ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยครับ ได้ไปหมดเลยฮะ ได้คอลลาเจนไป 2 กระป๋องด้วยกันนะครับ แล้วก็ฟรีไปอีก 2 ซองใหญ่ๆ 2ห่อใหญ่ๆ นี่ แล้วก็มีกิงโกะใบแปะก๊วยแถมไปให้ด้วยนะครับ พูดกันง่ายๆว่าซื้อ 2 แถมไป 4 ยังไม่หมดเท่านั้นครับ คุณแม่คุณพ่อคุณน้องคุณพี่ครับ ผมยังมีด้ายแดงมงคลนี่นะครับ ซึ่งผ่านพิธีปลุกเสกจากประเทศฮ่องกง วัดแชกงหมิว ซึ่งเป็นวัดดังมากๆเลยนะฮะข้ามน้ำข้ามทะเล ไปเอามาให้แฟนๆของคอลลาเจนรังนกแจ่มใสจริง ๆ ผมแจกให้อีกหนึ่งเส้นด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสนใจของมีจำนวนจำกัดนะครับ รีบพิมพ์คำว่าสนใจมาก่อนในตอนนี้จ่ายเพียง 750 บาทครับ